Hello, good afternoon to our students. How are you today? I am okay today นะคะ พบกับ Teacher โตอีกแล้วนะคะกับการสอนนะคะ Teach Subject Citizen Grade 7 นะคะ Topic today นะคะ เกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองลิขสิทธิ์นะคะ เป็นยังไงคะบ้างคะ student? How are you? ค่ะ What day is it today นะคะ Today is Thursday นะคะ the 7th of September 2021 นะคะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 7 นะคะ เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 นะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาเรียนรู้ vocabulary three word กันนะคะค่ะ The first word นะคะ copyright law นะคะ Number two, price นะคะ Number three, Copyright Act นะคะ ค่ะ ก็จะเกี่ยวกับ topic today นะคะ กับคำศัพท์เหล่านี้นะคะ เราไปดูสไลด์ต่อไปเลยนะคะ This week นะคะ เรา conversation นะคะ about health and fitness. Question number one นะคะ Where do you buy your snacks? Answer: I buy my snacks at the food shop. Question number two. What do you usually buy? Answer: I usually buy fruits like watermelons and mangoes. How about you? Question number three. I often buy steamed sausages, but I like fruits too. Answer: What is your favorite food? Question number four. My favorite food is papaya. Do you like papayas? Answer: Yes, I do. I like papayas, dragon fruits, and apples too. The last question นะคะ How about you drinks? Do you buy it at the food shop? Answer นะคะ No, I don't. I just drink water. Sweet drinks are not good for our body นะคะ ค่ะ Student practice นะคะ Next time teacher จะให้ student talk one by one นะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ เกี่ยวกับกฎหมายลิขสิทธิ์นะคะ พระราชบัญญัตินะคะ ลิขสิทธิ์ พุทธศักราช 2000 นะคะ 537 นะคะ แก้ไขฉบับเพิ่มเติมนะคะ เรามาดูกันว่า ลิขสิทธิ์คืออะไรนะคะ ลิขสิทธิ์ก็คือเป็นทรัพย์อะไรคะ เป็นทรัพย์สินทางปัญญาอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำไมคะ กฎหมายได้ให้ความคุ้มครองโดยให้เจ้าของลิขสิทธิ์ถือสิทธิแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ที่จะกระทำการใดๆ เกี่ยวกับอะไรคะ การสร้างสรรค์ที่ตนได้กระทำขึ้นนะ งานอันเป็นลิขสิทธิ์นะคะของเรานะคะ งานสร้างสรรค์ที่จะได้รับความคุ้มครองตามพระราชบัญญัตินะคะ ลิขสิทธิ์ต้องเป็นงานในสาขาวรรณกรรม นาฏกรรม ศิลปกรรม ดนตรี โสตทัศนวัสดุนะคะ ภาพยนตร์นะคะ สิ่งบันทึกเสียง งานแพร่เสียง แพร่ภาพนะคะ รวมถึงงานในแผนกวรรณคดีวิทยาศาสตร์ หรือแผนกศิลปะนะคะ ซึ่งงานเหล่านี้นะคะถือว่าเป็นผลงานนะคะที่เกิดจากสติปัญญา การใช้สติปัญญาความสามารถนะคะ ความวิริยะอุตสาหะในการสร้างสรรค์งานให้เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งถือเป็นทรัพย์สินทางปัญญาประเภท หนึ่งที่ทำไมคะมีคุณค่าทางเศรษฐกิจนะคะ ซึ่ง งานลิขสิทธิ์นะคะงานอันมีลิขสิทธิ์เนี่ยก็ได้แก่งานสร้างสรรค์ประเภทอย่างที่ teacher บอกนะคะ ว่าเป็นงานวรรณกรรมต่างๆนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือลิขสิทธิ์นะคะ มาดูกฎหมายนะคะ กฎหมายลิขสิทธิ์นะคะ ประเภทของลิขสิทธิ์นะคะ ประเภทของสิทธิบัตรบ้างนะคะ สิทธิบัตรหมายถึงอะไรก็คือหนังสือนะคะ หนังสือ สำคัญที่รัฐออกให้เพื่ออะไร คุ้มครองการประดิษฐ์การออกแบบนะคะ ผลิตภัณฑ์หรือผลิตภัณฑ์ อรรถประโยชน์นะคะ ที่มีอะไรคะลักษณะตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ โดยแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะคะ 3 ประเภทก็คืออะไรคะ สิทธิบัตรนะคะ การประดิษฐ์ สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์และอนุสิทธิ์นะคะ ธิบัตรหรือผลิตภัณฑ์อรรถประโยชน์นะคะ สิทธิบัตรการประดิษฐ์นะคะ ลักษณะของสิทธิบัตรการประดิษฐ์ก็คือเป็นงานประดิษฐ์ขึ้นใหม่นะคะ เป็นการประดิษฐ์ ที่มี ขั้นการประดิษฐ์สูงขึ้นนะคะ เป็นการประดิษฐ์ที่สามารถประยุกต์ในงานอุตสาหกรรมได้ด้วยนะคะ เรามาดูสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์บ้างนะคะเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่ออุตสาหกรรมรวมทั้งอะไรคะหัตถกรรมนะคะในส่วนของอนุสิทธิบัตรหรือผลิตภัณฑ์อรรถประโยชน์นะคะก็คือเป็นการประดิษฐ์ขึ้นใหม่เป็นการประดิษฐ์ที่สามารถประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมนะคะ เรามาดูอายุนะคะอายุการคุ้มครองของสิทธิบัตรนะคะสิทธิบัตรการประดิษฐ์มีอายุ 20 ปีนะคะนับวันที่รับสิทธิบัตรนะคะ สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์เมื่อ จะมีอายุ 10 ปีนับวันขอรับสิทธิบัตรส่วนอนุสิทธิบัตรนะคะให้มีอายุ 6 ปีนะคะนับแต่วันขอรับสิทธิบัตรนะคะ และผู้ทรงอนุสิทธิบัตรนะคะอาจขอต่ออายุอนุสิทธิบัตรได้ 2 ครั้งครั้งละ 2 ปีนะคะโดยให้ยื่นคำขอต่ออายุต่อพนักงานนะคะเจ้าหน้าที่ภายใน 90 วันก่อนวันหมดอายุนั่นเองตอนนี้เรามาดูบทลงโทษบ้างการบทกำหนดโทษในการละเมิดสิทธิบัตรนะคะสำหรับความผิดนะคะฐานละเมิดสิทธิบัตรนะคะโดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ทรงสิทธิบัตรนะคะต้องทำไมคะละวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือปรับไม่เกิน 400,000 บาทนะคะซึ่งเป็นโทษหนักทีเดียวนะคะหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะซึ่งความผิดตามกฎหมายเนี่ยสิทธิบัตรนี้เป็นความผิดอาญาของแผ่นดินนะคะจึงไม่อาจยอมความกันได้นะคะอันนี้ก็เป็นกฎหมายลิขสิทธิ์ในด้านประเภทของสิทธิบัตรนะคะ เรามาดูประโยชน์ของการปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองสิทธิของบุคคลกันบ้างนะคะ ประโยชน์ก็คืออะไรคะทำให้บ้านเมืองสงบ สุขนะคะมีความสงบเรียบร้อย เป้าหมายของกฎหมายคุ้มครองสิทธิของบุคคลก็คือการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนและก็จัดระเบียบบ้านเมืองนั่นเองนะคะสองก็คือทำให้ทุกคนในสังคมได้รับการปฏิบัติต่อกันด้วยความเสมอภาคและเท่าเทียมกันนะคะ ทำให้ประเทศชาติทำไมคะพัฒนาเจริญก้าวหน้าการที่ประชาชนทุกคนทำไมคะปฏิบัติตามกฎหมาย คุ้มครองสิทธิของบุคคลอย่างเคร่งครัดนะคะทำให้ชุมชนเกิด สังคมเกิดการพัฒนานะคะเมื่อบิดามารดาหรือผู้ปกครองปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองสิทธิของบุคคลนะคะโดยส่งเสริมให้เด็กๆเนี่ยในการปกครองของเราเนี่ยได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานทำให้เด็กเป็นผู้มีสมรรถนะที่ทำไมคะ ดีนะคะมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะปฏิบัติตามนะคะ ทำนองคลองธรรมนะคะ ตอนนี้teacher เพิ่มเติมในเรื่องของประโยชน์ต่อผู้ บริโภคนะคะก็คือ การคุ้มครองนะคะและก็การพิทักษ์สิทธิในการ ผลงานลิขสิทธิ์เนี่ย teacher เพิ่มเติมนิดนึงว่าเป็นผลให้เกิดแรงจูงใจก่อให้เกิดอะไรคะ ผู้อยากที่จะสร้างสรรค์ผลงานนะคะที่ ดีมีประโยชน์นะคะ เกิด คุณค่าทางวรรณกรรมแล้วก็ศิลปกรรมเนี่ยออกสู่ท้องตลาดนะคะส่งผลให้ผู้บริโภคได้รับอะไรคะความรู้ความบันเทิงแล้วก็ได้ ผลงานที่มีคุณภาพนะคะอันนี้เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคนะคะ ซึ่งกฎหมายนะคะกฎพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์เนี่ยกฎหมายลิขสิทธิ์มีวัตถุประสงค์ก็คือให้ความคุ้มครองป้องกันผลประโยชน์ทั้งทางอะไรคะเศรษฐกิจและทางศีลธรรมนะคะ บุคคลพึงได้รับ จากผลงานเนี่ย สร้างสรรค์อันเกิดจากความนึกคิดหรือสติปัญญาของตนเนี่ยนอกจากนี้นะคะก็ยังมุ่งที่จะอะไรคะสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดการสร้างสรรค์ผลงานก็คือเมื่อผู้สร้างสรรค์ได้รับอะไรคะผลตอบแทนจากหยาดเหงื่อแรงกายของเขาสติปัญญาของเขาเนี่ย ได้รับผลประโยชน์ตอบแทน จากการลงทุนนะคะก็ย่อมทำไมคะเกิดกำลังใจนะคะกำลังใจที่จะคิด สร้างสรรค์ผลงานที่ดีออกมาเรื่อยๆนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองสิทธิบัตร ลิขสิทธิ์นะคะกฎหมายคุ้มครองลิขสิทธิ์ค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะข้อมูลนะคะ นักเรียนสามารถที่จะไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้ใน Google นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher โตนะคะก็ฝากในเรื่องของการ รีวิวทบทวนบทเรียนนะคะ all subject เลยนะคะแล้วก็ติดตามนะคะ homework ใบงาน worksheet นะคะที่ teacher เขาได้มอบหมายให้ student ได้ทำนะคะทำส่งให้ ทันเวลาตามกำหนดเวลาที่ teacher ได้แจ้งไว้นะคะและฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การ ฉีดวัคซีนนะคะสำหรับ student นักเรียนที่อายุครบ 12 ปีขึ้นไปนะคะทางรัฐบาลนะคะมีนโยบายนะคะออกมาก็คือ จะให้นักเรียนที่อายุ 12 ปีขึ้นไปได้รับวัคซีนนะคะ เมื่อเราได้รับวัคซีนแล้วนะคะเราก็จะมีภูมิคุ้มกันนะคะเราก็จะสามารถทำไมคะมาโรงเรียนได้นะคะดังนั้นนะคะ student นะคะ take care yourself นะคะ wear your mask wash your hand use alcohol gel แล้วก็ social distancing นะคะสำหรับวันนี้teacher โตต้องลาไปก่อนนะคะเราจะพบกันใน next time นะคะ See you again ค่ะ Goodbye ค่ะ